ดีใจด้วยเย้ กูไก่ติดหวัดจากพี่มิกนะคะ โอ้โห พี่มิกหายเรียบร้อยแล้ว แล้วกูไก่ก็เป็นต่อทันทีเลยนะ แล้วก็เป็นเยอะกว่าพี่มิกด้วย พี่มิกเป็นนี่เขาเป็นหวัด จิ๊บจ้อยธรรมดาไม่ต้องกินยา ของกูไก่ต้องกินยานะ โอ้ย
โอ้โห สภาพป่า หนึ่งอาทิตย์เต็มๆนะคะ ที่ไม่ได้เข้าป่า สวัสดีค่ะทุกคน ดีใจมากเลยวันนี้ได้เข้าป่า แต่ว่าป่าเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ตอนที่ขับรถเข้ามานะคะ มองเห็นป่าแบบไกลๆนี่คือเหลืองไปหมดเลยนะ เหลืองน้ำตาลแล้ว มีเขียวอยู่อย่างเดียวคือต้นสน เพราะว่าต้นสนเป็นไม้ไม่ผลัดใบนะคะ เขียวทั้งปี โอ้ย กูไก่เป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ ตอนแรกคิดว่าเป็นหวัดธรรมดา เป็นไข้หวัดใหญ่ อาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลยนะ นี่ค่อยยังชั่วขึ้นแล้ว ถามว่าหายดียังก็ เหลือแค่หวัดนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้อะไรมากมาย โหทุกคนดูนะ ฝนตกนี่ ดูสภาพเห็ดนะคะ เห็ดพวกนี้ พ่อยังบอกเลย พ่อบอกว่า ฝนตกแบบนี้เห็ดเน่าหมด ฝนมันตกติดต่อกันแบบโหหลายวันเลย ถ้าไม่เป็นไข้นี่ ตากฝนมาเก็บเห็ดกันแล้ว เพราะว่าเราก็ทำกันประจำเนาะ เสียดายอะ เห็ดหนังไก่ เก็บเลยนะ ต่อให้เป็นเห็ดหนังไก่ก็เก็บเลยนะ เพราะว่าโหยหาการเก็บเห็ดมาก เอาถุงมือมานะเนี่ย กรอบมากเลยเห็ดหนังไก่นี่ พวกนี้คือที่ผุดขึ้นมารุ่นใหม่นะเนี่ย ทุกคน เห็ดผึ้งหวาน โอ้โหยังกินได้อยู่ไหมเนี่ย นุ่ม นุ่ม หมวกนุ่ม ตายแล้ว โอ้โห หนอนกิน แล้วเขาตัดอย่างนี้นะ สุดยอด เรามาเดินดูเนี่ย ไอ้ดอกเล็กๆที่เราเคยเจอใช่ไหม ไม่มีซากเหลืออยู่เลยนะคะ คนก็มาเก็บกันไปแล้วแหละ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ชาวอิตาเลียนก็ ตากฝนเก็บเห็ดกันนะคะ โหเน่าทั้งดอกเลยนี่ เสียดายมาก ใบไม้เปลี่ยนสี สวยมาก กำลังจะพักผ่อนแล้วนะต้นไม้ นี่ต้นบีชนะคะ ตรงเนี้ยที่เรามาเก็บเห็ดนี่เป็นต้นบีชทั้งนั้นเลย บีช ชอช้างเนาะ บีช <laughs> เจอเห็ดหนังไก่ดอกสวยๆก็เก็บนะคะ เวลาดิบๆนะคะ มันกรอบมากเลย โดนแรงแบบไม่ต้องแรงอ่ะ โดนนิดโดนหน่อยมันก็ หักเลย มันจะเปราะง่าย แต่เวลาสุกแล้วมันจะหนึบนะคะ โอ้ ดอกเริ่มเลยทุกคน มันเป็นเห็ดชั้นดีเลยนะ ถามว่าอร่อยไหม ก็อร่อยอยู่นะ แต่ชาวอิตาเลียนไม่นิยมเก็บ เขารู้ด้วยว่ามันกินได้นะคะ ชาวอิตาเลียนนี่เก่งเรื่องเก็บเห็ดมากๆนะ ที่นี่มีคอร์สสอน มีหนังสือขายเยอะแยะมากมายนะคะ มีคอร์สสอนหาเห็ดจากรัฐบาลนะทุกคน ที่เขาไม่กินกันเพราะว่าเขานิยมเห็ดผึ้งนั่นเอง เขาว่าเห็ดผึ้งมันอร่อยหอมมากๆเนาะ เห็ดพวกนี้คนก็เลยไม่นิยมเก็บ ทั้งๆที่เขารู้ว่ามันกินได้นะ กุ๊กไก่ก็ไม่ค่อยเก็บนะคะ <laughs> อย่างที่หลายๆคนรู้กันอยู่ว่า ก็ฮิตเห็ดผึ้งก็อยากได้แต่เห็ดผึ้งนะคะ เหมือนเราเข้าป่าล่าเห็ดผึ้งมันเป็นเกมเนาะ เพราะว่ามีแต่คนแย่ง แต่ณเวลานี้เห็ดผึ้งแทบไม่เห็นหัวเลย เพราะฉะนั้นก็เห็ดอันนี้ก็เก็บสนุกเหมือนกัน ทุกคนเห็นเห็ดผึ้งมาแต่ไกลเลย หัวมันแหว่งๆหน่อยนะ แต่ก็ดูดอกแล้วมันอวบๆอยู่นะ ขอให้มันกินได้ทีเถอะ <laughs> ยังอยากได้อยู่นะ ราชาเห็ด ของชาวอิตาเลียนนะคะ ไม่เกี่ยวกับทรัฟเฟิลนะ ทรัฟเฟิลเนี่ยชาวอิตาเลียนเขาถือว่า ไม่ใช่เห็ดนะ เป็นเชื้อราชนิดหนึ่ง อันนี้คือราชาเห็ด เฮ้ย เฮ้ย เห็ดผึ้งเป็นราชาเห็ดใช่ไหม แล้วก็มีเห็ดไข่นะคะ เป็นราชินีแห่งป่า เห็ดทรัฟเฟิลนี่เขายกให้เป็น ที่สุด ที่สุดแล้ว เหนือที่สุด ไม่เกี่ยวกับเห็ดพวกนี้เนาะ เขาจะไม่เรียกว่าเห็ด เขาจะเรียกว่าทรัฟเฟิลเฉยๆ อยู่นี่ เจออีกแล้วทุกคน อยู่ตรงนู้น เห็นแต่ไกลเลย เดี๋ยวลงไปดูกัน โอ้โห สภาพ เห็นรูแบบชัดมากเลยอะ รูอะ รูอะไรวะเนี่ย ตรงหมวกอะ โอ้ย ขา ตายแล้วช้ำ ขาช้ำ ฝนมันตก โอ้โห ไม่ลืมหูลืมตา อาทิตย์กว่า ติดต่อกัน มีรู หวั่นว่าจะเน่าจังเลย แต่ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเราไปตัดที่บ้านเราก็ไปทำปุ๋ย เห็ดผึ้งพวกนี้นะคะ มันแพร่พันธุ์หมดแล้ว นี่เห็นไหม รูสปอร์เปิดร่วงไปไม่รู้กี่ล้านล้านตัวแล้ว และเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่เห็ดเกิดจากสปอร์นี่น้อยมาก มันเกิดจากรากของต้นไม้นะทุกคน เห็ดผึ้งเนี่ย มันคือเชื้อราจากรากของต้นไม้ แค่บางชนิดเนาะที่ทำให้มันเกิดขึ้นมา โอ้โห <laughs> อีกหนึ่ง ทำไมสภาพมันเป็นอย่างนี้แต่ละดอก พี่มิกเขาเจอสามดอก เขาบอกสวยมากเลย ข้างในนี่ ขอให้มันแค่กลวง เฮ้ย ทุกคน อ๋อ มันช้ำอ่ะ โอ้ย ดูดิ มันช้ำหมดเลยอ่ะ โอ้ย ตายแล้ว ดูเปลือกข้างนอกมันยังดีอยู่นะ แต่ โอ้ย ทำไมมันเศร้าอย่างนี้วะ ทำไมมันเศร้าอย่างนี้วะ หาเห็ดวันนี้ โอ้โห ทุกคนมันช้ำจริงๆอ่ะ นี่ตัดคือแบบฉันจะเอาไปให้ได้สักหน่อยใช่ไหม ฉันจะเอากลับบ้านหน่อย <laughs> โอ้ย ตายละ ไปเป็นปุ๋ยให้ป่าไปนะลูกนะ สีสดมาก เห็ดหนังไก่ดอกนี้ อู้ โอ้โห ขาแข็งโป๊ก เดินท่าแท้หน่อยเดียว <laughs> สวยที่สุดนะตอนนี้เลย ขอให้เจออีกนะ ปิดหลุมถึงแม้จะรู้ว่าเขาไม่น่าจะขึ้นอีกแล้วนะคะสำหรับปีนี้ แล้วก็ให้เกียรติเขาหน่อย โอ้ มันใหญ่อย่างนี้ เกิดยังไงอะเนี่ย โอ้โห ตายแล้วไม่เคยเห็นเลยใหญ่ขนาดนี้ บ้าบอ โอ้ โห สวยมาก ทุกคนดู โอ้โห ใหญ่มากนี่เทียบกับหน้านะ แนบแก้มเลยนะคะนี่อ๋อ เจออวบๆสวยๆอีกแล้ว เมื่อกี้กุ๊กไก่เก็บเห็ดแตดำไปด้วยแหละ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอเพราะว่ารีบนะคะ เพราะว่ามันเริ่มจะมืดแล้ว รีบเก็บ ตอนแรกก็ไม่นึกจะเก็บนะ แต่เดินแล้วเจอแล้วมันทำไมสวยจังเลย นี่ไงเจออีกแล้วทุกคน อู้เต็มเลยดอกใหญ่ๆ ผัดขิงนะ อร่อยมาก กุ๊กไก่เป็นคนชอบกินผัดขิงมากเลย มีคุณผู้ชมแนะนำให้ทำแกงจืดนะคะ กุ๊กไก่ทำแล้วนะ เก็บเห็ดมา 15 ปีนะคะ ลองใช้เห็ดที่นี่ทำอาหารไทย แทบจะทุกเมนูนะ แต่ไม่ค่อยชอบซดเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยชอบต้มจืดนะคะ โอ้โหทุกคน โอ้ย บ้าบอ อะไรเนี่ยวันนี้เจอเห็ดยักษ์เหรอ โอ้โห ทุกคนใหญ่มาก ดูความใหญ่นะคะ อือหือ ถุงมันเริ่มเลย เก็บเห็ดวันนี้ก็สนุกเลยนะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่เจอเห็ดหนังไก่ใหญ่เบิ้ม เห็ดแตดำดอกเบิ้มเวอร์ เอ๊ะ แตดำไม่แน่ใจว่าเคยเจอใหญ่ขนาดนี้ไหม แต่เห็ดหนังไก่นี่คือครั้งแรกเลยนะ แบบใหญ่เบิ้มเลยนะคะ สนุกเลยนะ เก็บเห็ดหนังไก่ครั้งนี้นะคะ ไปกลับบ้านกัน เดี๋ยวไปอวดเห็ดที่บ้านนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ <laughs> ดูพี่มิก <laughs> เอาเห็ดออกจากเป้ ภูมิใจมากเลยเนาะเธอ
Oggi si chiude la stagione.
เออ ครั้งสุดท้ายของปีนี้แล้ว <coughs> ที่เข้าป่า อ่ะ วางค่ะ ของพี่มิกเขาสวยเลยนะ ยิ่งสองดอกนั้นสวยแล้วน่ะ มันอ่อน อันนี้เขาเพิ่งทำหล่นเมื่อกี้เองนะ เช็ดยังหลูตรงนั้น เพราะเห็ดมันเปียกอะ เนี่ยสองดอกนี่เห็ดผึ้งแดง
Questa ha preso troppa acqua, però per friggerlo una volta è un po' asciutto, è buono. <laughs> Vedi?
เฮ้ย ยังมีอีกเหรอเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันอ่อนจังเนี่ย
Allora.
Ma questo è sotto le foglie o si vede bene?
Questo è laggiù di sotto dove voglio io, nella boraccina, si vede anche bene.
อ๋อ
Ah, bellini.
เออ สวยอ่ะ ป๊าป๊าได้ดอกสวยๆ ไม่มีหนอนแน่
Ah, vedi. Ah, questo vedi, anche questo è il gambo.
นี่ ได้กินเห็ดสดครั้งสุดท้ายของปีนะ
Un po' d'acqua, ah, vedi. Guarda bellino questo.
ของแม่โคตรดอยเลยวันนี้ เอานี่คือเห็ดที่ได้มาทั้งหมดในวันนี้นะคะ เห็ดหนังไก่ สวยมาก เห็ดมันปูมีนิดนึง ดอกเล็กๆมีเยอะเลยนะในป่า ก็ไม่ได้เก็บนะคะ เก็บเฉพาะดอกใหญ่ๆมา แล้วก็เห็ดผึ้งหวาน หูสี่ดอกนี้ของพี่มิก น่าจะไม่มีหนอน แล้วก็แก่ๆนะคะ <laughs> หลายดอกเลย แล้วก็มีเห็ดแตรดำนะคะ เห็ดแตรดำก็สวยมากเหมือนกัน เฮ้ย อะไรดำๆตรงนั้นนะ ตาเอ๋ หนูบันนี่เอง มาตัดขาเห็ดกันนะคะ ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะเลือกดอกใหญ่ๆแก่ๆพวกนี้ก่อน เอามาผ่าดูให้หมดเลยว่ามันกินได้ไหม มันมีหนอนหรือเปล่า หรือมันโดนไอ้ไรเห็ดแทะหรือเปล่า อันนี้เห็นแล้วเนี่ยทุกคนดูตรงเนี้ย อันนี้คือไรเห็ดแทะนะคะนี่ ไม่ใช่หนอนนะ เห็นเลยไรเห็ดตัวดำๆยุบยิบยุบยิบ เนี่ย นี่เห็นไหมทุกคน อุ้ยกระโดดไปแล้ว สวยนะเนี่ย อุ้ย เฮ้ย เหลือเชื่อ กินได้ละทุกคน ขานี่ช้ำน้ำนะ ช้ำไปหน่อย เอ้โดนไรเห็ดแท้เท่านี้เอง นี่นะคะ ช้ำ ตรงนี้ไม่มีเชื้อนะคะ ไม่มี แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย ให้ทุกคนดู รังผึ้งเนี่ย จะเอาไปปั่นแล้วไปโรยตรงไหน ถ้ามันไม่มีต้นไม้ที่ทำให้เห็ดอันนี้เกิด ก็ไม่มีวันเกิดนะคะ ต่อให้เอาไปปั่นแล้วมาราดตรงเนี้ย ตรงสวนผักบ้านเรา ตรงสวนหน้าบ้านเราก็ไม่มีวันเกิดนะคะ กุ๊กไก่พูดบ่อยก็อย่ารำคาญนะ สำหรับคนที่รู้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าก็มีคนที่ไม่รู้นะคะ มาคอมเมนต์เรื่อยๆเนาะ โอ้โห ช้ำ ถามว่ากินได้ไหม กินได้ มาดูหมวกมันสิ พี่มิกมายืนดูแล้ว อันนี้ไม่รู้หนอนกินหรือว่า ไม่ใช่หนอนนะ
No, no, non è basta, no.
Non è bacato, però quegli insettini neri sempre ไอตัวไรนะคะ เนี่ย อันนี้ที่กุ๊กไก่เก็บมา ขอหั่นแบบเยอะๆเลยนะ นี่ก็ช้ำนะคะเนี่ย โอ้โห โอ้โห อันนี้ถ้าจะเยอะนะเนี่ย ขอผ่าดูหน่อย โอ้ อันนี้ทั้งหนอนทั้งช้ำแบบโหทุกคนดูน้ำนี่กดไปนี่ น้ำแบบเพียบเลย โห อันนี้หนอนกินเยอะมาก เยอะเลยนะคะ อันนี้น่าจะทิ้งนะ โห อันนี้หนอนเยอะ ทิ้งแบบไม่ต้องเสียดายเลยนะ อย่างที่บอกนะคะ เอาไว้ในป่ามันก็คือปุ๋ยนะ อยู่บ้านเราก็ปุ๋ยเหมือนกันนะคะ ขอผ่าเลย อ้าว อันนี้ไม่มีหนอน อันนี้แค่ฉ่ำน้ำนิดหน่อย พวกนี้ทำกับข้าวให้หมดเลย อีกสักดอกหนึ่ง อันนี้ดูจะพรุนเยอะอยู่ โอ้โห ตายแล้ว โอ้โห กินไม่ได้เลย อันนี้ เห็นแล้วแบบ โอ้โห ดูข้างในนะคะ มา คราวนี้ก็มาตัดขาอันนี้กันเลย 4 ดอกเนี่ย ขอดอกนี้ก่อนได้ไหม น่ารักเหลือเกินเนี่ย ดอกนี้มีหนอนนี่โกรธนะ พี่มิกเจอแล้วเนี่ย มีคุณผู้ชมถามมานะว่าทำไมไม่ตัดขาในป่า ที่นี่เขาไม่ตัดขาในป่ากันนะคะ อันดับแรกคือ คนเยอะแย่งกัน ทุกคนไม่มีใครอยากเสียเวลาตัดขาเห็ดในป่านะคะ ไม่มีนะ แย่งกันเก็บนะคะที่นี่ นี่คือแข็งโป๊กอะ สวยมาก นี่เห็นไหมไม่มีหนอนเลย และข้อต่อมาที่เขาไม่ตัดขาในป่ากันคือ เราจะไม่ทำให้คนอื่นรู้นะคะ ว่าตรงนั้นนะเคยมีเห็ด ในป่าที่พวกเราไปเดินนะ คือไม่เจอเศษขาเห็ดเลยนะ ที่เขาไปตัดไว้เนี่ยไม่มีนะคะ ไม่มีใครตัดนะ ทุกคนห่วงที่เก็บเห็ดเวอร์มาก ฝรั่งที่นี่ ตัดเยอะเพราะมันเน่าแล้วเนี่ย เอา แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ตรงนี้ไม่มีเชื้อเห็ดนะคะ ไม่มีนะทุกคน มันตายหมดแล้วตั้งแต่ตอนที่เราดึงขึ้นมาจากหลุม เชื้อตายนะคะ ไม่จำเป็นต้องบอกอุ้ยตัดไว้ให้มันเห็ดเกิดอีกแพร่พันธุ์ไม่มี กุ๊กไก่บอกเป็นร้อยรอบ ก็ยังจะมีคนมาคอมเมนต์ น่าจะเป็นคนใหม่ๆที่ไม่เคยดูเนาะ มาคอมเมนต์บอกอะไรอย่างเงี้ย เน่า ตัดเยอะหน่อยนะ เสียดายเหมือนกัน เวอร์โอ้ยได้แล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราไม่เกลาขาเพราะว่าเราเก็บขายด้วยนะ เก็บเห็ดขายที่นี่นะคะ ห้ามเกลาขา ห้ามตัดขาสะอาด เด็ดขาด เด็ดขาด ไม่มีใครซื้อนะคะ ไม่มีนะ ไปดูได้เลยตามร้านขายเห็ดที่อิตาลีนะคะ ดินเกลอะกรังทั้งนั้น เฮ้ย หนอน บางคนถามขายเห็ดตัดขาล้างก่อนไหม ไม่ได้ เด็ดขาดนะคะ เด็ดขาดเลย ไม่ได้ ล้างยิ่งไม่ได้ ขายไม่ได้เลยนะ หนอนนะทุกคนนี่ กูใครตัดเยอะ เดี๋ยวขอบั่นหัวมันหน่อย โห ขาแข็งขาวมากเลย แต่มีหนอน เนี่ยชอบตัดอย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> เหลือหนึ่ง เอ้ย เสี้ยวเดียวก็เอานะ เพราะมันไม่ช้ำไง มันสวยอ่ะ มันขาวสวย เอาหมดเลยนี่ ถ้าช้ำเน่านี่ก็ต้องทิ้งเนาะ อันนี้มันไม่ช้ำอ่ะ เสียดายมัน เนี่ยแค่เนี้ยตรงเปลือกมันมักจะไม่มีหนอน ไม่มีแล้วนะคะนี่เห็นไหม ดูหัวหน่อยเด้ ตรงนี้ตัดทิ้งไปเลย ไม่มีเสียดายเลยเนาะตอนนี้ ปกติเสียดายเสียดายตัดขาเห็ด ต้องตัดน้อยๆอันนี้มันเน่านะคะก็ ไม่ต้องไปเสียดายมัน นี่ หู โอ้โหโอ้โห ทำไมนี่หนอนหนอน พี่มีกินได้ <laughs> น้ำหวานก็กินได้ <laughs> ไม่เป็นไร เอาคราวนี้เดี๋ยวกุ๊กไก่ขอ ตัด เห็ดหนังไก่ดอกยักษ์นะ1 ดอก แล้วก็เห็ดแต่ดำยักษ์นะคะ นี่ <laughs> นอกนั้นก็เดี๋ยวไว้ทำพรุ่งนี้นะคะ ที่เหลือ วันนี้ไม่ไหวละ เหนื่อยมาก กลับมาถึงก็ อาบน้ำกินข้าวเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวต้องล้างเห็ดอีกนะคะ นี่ สวยมากอันนี้ เห็ดแต่ดำไม่มีอะไรยากเลย ตัดออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ แบ่งครึ่งแหวะข้างในเสมอ เผื่อมีดินมีตัวอะไรหรือเปล่า ส่วนเห็ดหนังไก่นะคะ สวยมากเนาะวันนี้ เห็ดหนังไก่ก็เดี๋ยวขอแยกหน่อยนะ มันติดกันนะเนี่ยข้างบนเนี่ย ไอออกแล้ว เห็ดหนังไก่นี่ก็ตัดแบบง่ายๆเลย ตัดออกเยอะหน่อย นี่เห็นไหม เห็ดหนังไก่มันชอบมีดินข้างในเนื้อมันนะ บางทีบนหมวกอย่างเงี้ยก็มีรอยดิน มีกิ่งไม้แทรกอยู่อะไรแบบเนี้ย ตัดเยอะแบบไม่ต้องเสียดายเลย เห็ดพวกนี้ชาวอิตาเลียนคือไม่เก็บเลย เยอะเต็มป่าไปหมด ไม่ใช่ว่าเขากินไม่เป็นนะทุกคน ชาวอิตาเลียนนะ กุ๊กไก่กล้ารับประกันรู้ดีสุดๆเลยเรื่องเห็ดเนี่ย เพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมของเขาอะ ไม่ใช่ว่าพ่อแม่เขาไม่พาเก็บกินเขาก็ไม่เก็บกินไม่นะคะ ชาวอิตาเลียนไม่ได้สนพ่อแม่ว่าจะเก็บอะไรกินแล้วมาสอนตัวเอง เขาศึกษาด้วยตัวเองกันทั้งนั้นนะ ที่นี่นะคะเขามีวัฒนธรรมเก็บเห็ด หนังสือสอนเก็บเห็ดเยอะมาก เยอะมาก ที่บ้านเราก็มีอยู่3เล่มนะคะ เดี๋ยวครูไข่เอามาอวดนะ เดี๋ยวตัดขาเห็ดก่อน มี3เล่ม เล่มหนึ่งพ่อให้เป็นของขวัญตอนที่อยู่กับพ่อแม่เนาะพ่อชวนไปเก็บเห็ดพ่อพี่มิกเนี่ยเป็นอาจารย์คนแรกที่สอนเก็บเห็ดเลยนะ แล้วพี่มิกนะคะก็คืออาจารย์คนต่อมาที่สอนเก็บเห็ดแล้วไก่ก็ศึกษาด้วยตัวเองนะคะจากหนังสือใน ดูข้อมูลใน Google แบบนี้นะ เขารู้ดีกันเลยแหละอยู่ที่ว่าเขาจะเก็บกินหรือเปล่า สำหรับชาวอิตาเลียนเขาคลั่งเห็ดผึ้งหวานกันมากนะ เข้าไปหากันนี่คือแบบสนุกอะ อย่างที่กุ๊กไก่เจอเห็ดทำไมตื่นเต้นจังเลยเหมือนเจอทองบางคนบอก ก็มันเหมือนเกมนะคะเพราะว่าเขาแย่งกันเขาสนุกเขาแบบแข่งกันหาทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเรากำลังเล่นเกมอยู่อะเนาะกระดาษเจีย นี่ให้พี่มิกเอามาให้แล้วนะคะ นี่หนังสือเก็บเห็ดเล่มนี้คือพ่อให้มา เป็นหนังสือสอนเกี่ยวกับการเก็บเห็ดนะว่าเห็ดอันไหนดีเห็ดอันไหนไม่ดีเห็ดอันไหนกินได้เห็ดอันไหนเป็นเห็ดชั้นดีเห็ดอันไหนแค่กินได้อะไรอย่างเงี้ยนี่เขามีแยกแบบนี้นะนี่เดี๋ยวไปให้ดูนะคะนี่ เห็ดดีมันอยู่ข้างหน้าเลย เล่มนี้พ่อให้ชอบมาก เห็ดที่อร่อยมาก ottimo ภาษาอิตาเลียนแปลว่าสุดยอดนะ นี่นะคะพวกนี้ก็จะอยู่ตามข้างหน้าเห็นไหม อยู่ตามข้างหน้าแบบนี้นี่เห็นเห็ดหน้าแหล่ไหมสุดยอดเขารู้กันนะแต่เขาไม่กินนะคะเขาไม่สน เล่มนี้ชอบมากเป็นเล่มแรกที่ได้มาตอนมาอยู่อิตาลีปีแรกเลยด้วยพ่อให้นะคะนี่เล่มนี้ พ่อเนี่ยให้ของขวัญมา2อย่างตอนที่ชวนลูกสะใภ้ไปเก็บเห็ดและเห็นลูกสะใภ้ชอบครั้งแรกก็เจอเห็ดเลยกลับมาบ้านพ่อให้นี่เลยของขวัญนี่ พ่อพี่มิก แล้วเล่มต่อมานะคะคือเล่มนี้ นี่เห็นไหม เล่มนี้เจอที่บ้านหลังนี้เนาะ ก็คือเล่มนี้ก็ดีเหมือนกันนี่เล่มนี้ก็จะใหญ่มาขึ้นมาอีกรายละเอียดก็เยอะขึ้นมาอีกนะคะนี่ อันนี้ก็จะเรียงตามตัวอักษร และเล่มนี้นะคะเป็นเล่มสุดท้ายที่ได้มาจาก เรียกว่าเป็นเล่มที่ภูมิใจที่สุดเพราะได้มาจากเขาเรียกอะไรนะ รัฐบาลเลยอันนี้ของรัฐบาลเลยที่เอามาขาย ตีพิมพ์มาแบบละเอียดมากเล่มนี้เล่มใหญ่เล่มหนาเลยนะคะได้มาตอนที่ไปเรียนคอร์สหาเห็ด เดี๋ยวมีใบประกาศแนบอยู่ในนี้ด้วยมั้ง ไอ้ใบประกาศตัวเนี้ยที่เราได้มานี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วนี่ นี่เห็นไหมนี่ชื่อจริงนามสกุลจริงของดิฉันนะคะ นี่จากรัฐทอสคานาเลยนะ ไปเรียนมานะคะ นี่เห็นไหมรัฐทอสคานา นี่ข้างบน ภูมิใจมาก เพราะว่า เป็นรู้สึกจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่ได้เรียนฟรีอะทุกคน รู้สึกว่าต่อไปน่าจะเสียเงินหรือยังไงก็ไม่รู้ แล้วในอนาคตเนาะไอใบประกาศนียบัตรอันเนี้ยเขาบอกว่าจะให้ทุกคนไปเรียนแล้วก็เหมือนกับเป็นบัตรที่คุณสามารถหาเห็ดได้อะไรเงี้ย เหมือนกับว่าเป็นใบอนุญาตหาเห็ดอะไรทำนองนั้น ก็ไม่รู้นะเมื่อไหร่ เล่มนี้ละเอียดเวอร์นะคะ ละเอียดมาก อธิบายละเอียดเวอร์สุดๆเลยชอบมาก เล่มนี้ เนี่ยแหละค่ะ ชาวอิตาเลียนนะคะ หาเห็ดเก่งมาก รู้จักเห็ดแทบทุกชนิดอยู่ที่ว่าจะเก็บกินหรือไม่เก็บกินเท่านั้นเองเนาะ